โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดเผยเคล็ดลับ สี่ราศีที่จะมีโอกาสมีโชครวยมหาเฮง ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีราศีใดกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เมื่อพูดถึงนะคะ สี่ราศีที่จะมีโอกาสมีโชครวยมหาเฮงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นราศีไหนไปไม่ได้ นอกจากสี่ราศีนี้ค่ะ ราศีแรกที่จะมีโอกาสมีโชครวยมหาเฮงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ ถือว่าคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนเงินที่รอคอย จังหวะความรวยจังหวะความเฮงมาถึงชาวราศีมิถุนแล้ว เพราะอะไรหรือคะ เพราะว่าชาวราศีมิถุนนะคะ หลังจากอดทนมานานนะคะ เล่นแร่แปรธาตุก็แล้วเงินก็ยังเข้าไม่ครบมีแต่รอรอรอ แค่คุณนะคะ มีความมุ่งมั่นในอดีต และประกอบกับความเฮงในเดือนมิถุนายนนี้แล้วแล้วก็สิ่งที่คุณฝันเรื่องการเงินก็จะเป็นจริงค่ะ มีโอกาสนะคะ ที่จะมีเงินก้อนเข้ามาตั้งแต่นะคะ วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป มีโอกาสที่จะได้นะคะ เงินที่รอคอย เงินที่ตกเบิกต่างๆ และการขอความช่วยเหลือนะคะ คนใกล้ตัว ขอความช่วยเหลือทางสถาบันทางการเงิน ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จค่ะ และไม่ใช่แค่เงินที่รอคอยหรือเงินก้อนเท่านั้นนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีมิถุน มีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ให้เล่นเลขที่เกี่ยวกับตัวคุณเองค่ะ ในเดือนมิถุนายน รับรองเฮงแน่นอนค่ะ และไม่ใช่แค่นี้นะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ จะมีโอกาสได้เงินจากการทำธุรกิจ ใครที่ทำงานเป็นพ่อค้าคนกลางรับค่าหัวคิวอยู่ มีโอกาสได้เงินก้อนในเดือนมิถุนายน หรือการงานของคุณนั้นจะนำผลประโยชน์นะคะ ด้านการเงินเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณค่ะ แต่ถ้าชาวราศีมิถุนท่านใดไม่แน่อกไม่แน่ใจนะคะ ลองเพิ่มบุญกุศลโดยการทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพ และผ้าขาวห่อศพดูค่ะ ราศีที่สองนะคะ ที่มีโอกาสมีโชครวยมหาเฮงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนะคะ เขาบอกว่าได้โชคหลายชั้นเลย มีโอกาสนะคะที่คุณนั้นจะมีจังหวะรวยในเรื่องของโชคลาภคุณจะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ค่ะ ต้องบอกเลยในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยผงาดมากในเรื่องของความโชคดี ในเรื่องของความเฮง ในเรื่องของการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ในเรื่องของการมีวาจาที่ดี มีวาจาสิทธิ์ อยากจะถูกหวยแค่พูดว่าถูกหวยก็ได้ถูก อยากจะได้เงินก้อนแค่เอ่ยวาจาก็ได้เงินก้อน และที่สำคัญดวงคุณเปิดค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไป ดังนั้นชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนต้องเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองแล้วจะดี อย่าไปเชื่อคนอื่น อย่าไปเชื่อเลขดัง อย่าไปเชื่อเลขเด่น ให้เชื่อลางสังหรณ์ตัวคุณเอง เพราะคุณเนี่ยจะมีเซนส์ดีในเรื่องของโชคลาภ คุณจะมีเซนส์ดีในการรู้ว่าจะเข้าไปคุยเรื่องเงินวันไหนกับใครคุณจะมีเซนส์ดีในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการเงินเรียกว่าพูดแล้วจะมีแต่คนคล้อยตาม และมอบหมายเงินก้อนให้ค่ะ และคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลใหญ่ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วย และชาวราศีสิงห์ก็ยังมีจังหวะที่ดีในเรื่องของการเงิน เรียกได้ว่าถ้าพูดจาดีๆ มีวินัยทางการเงินดีๆ คุณมีโอกาสปลดหนี้ได้ในไม่ช้านี้ค่ะ แต่ถ้าชาวราศีสิงห์ท่านใดนะคะ อยากจะทำบุญเสริมดวงเสริมบารมี อาจารย์เจนแนะนำนะคะ ให้คุณทำบุญเนี่ยเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลคนป่วย หรือคนด้อยโอกาสนั่นเองค่ะ ราศีที่สามที่มีโอกาสนะคะ มีโชครวยมหาเฮงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นราศีใดไม่ได้ นอกจากราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ชาวราศีธนูเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าจะรวยจะเฮงแค่ไหน พูดแค่ว่าคุณมีโอกาสที่จะหมดหนี้สินในเดือนมิถุนายนอย่างนี้ดีกว่า แล้วหมดแบบปาฏิหาริย์เพราะว่าคุณนั้นนะคะจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องการเงินจะได้รับการให้โอกาสการไว้เนื้อเชื่อใจและการมอบหมายการเงินก้อนให้ในเดือนมิถุนายนค่ะแต่ใครจะหมดหนี้สินมากหมดหนี้สินน้อยมันขึ้นอยู่กับบุญบารมีเก่าของคุณด้วยและใครนะคะที่เกิดในราศีธนูและคุณมีปัญหาค้างคาใจไม่สบายอกไม่สบายใจเครียดเหลือเกินนอนไม่ค่อยหลับในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของปัญหาการเงินติดขัดในเรื่องของรายจ่ายที่ไม่สามารถที่จะจัดการได้ในเดือนมิถุนายนหลังวันที่สิบห้ามิถุนายนทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วก็มาลายหายไปอย่างปาฏิหาริย์เพราะจะมีนะคะบุญเก่านะคอยช่วยเหลือไม่พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังช่วยเหลืออีกแล้วก็ยังมีคนรอบข้างทั้งที่คุณรู้จักทั้งเอ่ยหน้าออกหน้าไม่ออกหน้าเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือคุณอย่างมากมายดังนั้นชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะแบบไม่น่าเชื่อแล้วคนที่เคยอาจจะดูถูกชาวราศีธนูเคยปฏิเสธเรื่องการเงินกับชาวราศีธนูก็จะเปิดอกเปิดใจมาช่วยเหลือมาเสนอหนทางในเรื่องของการปรับปรุงปรับสภาพหนี้ให้เรียกได้ว่านะคะคุณนั้นนะคะนั่งอยู่เฉยๆก็มีคนมาจัดแจงปัญหาที่หนักอกหนักใจในเรื่องของการเงินหรือหนี้สินให้อย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะแต่ชาวราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยต้องนะคะมีจิตใจที่ดีมีเมตตาถ้าเราได้รับความช่วยเหลือใครในเรื่องของการเงินแล้วอยากให้คุณกตัญญูคุณนะคะก็ต้องเอาเงินไปดูแลคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะคะญาติพี่น้องนะคะหรือถ้าใครไม่มีญาติพี่น้องแล้วนะคะก็ให้ทำบุญนะคะให้กับบรรพบุรุษก็ดีนะคะหรือนะคะจะช่วยเหลือคนพิการคนตาบอดคนด้อยโอกาสสิ่งเหล่านี้จะเป็นการเปิดทางให้สิ่งดีๆในเรื่องของความเฮงและความรวยเนี่ยเข้ามาสู่ตัวชาวราศีธนูมากยิ่งขึ้นลองไปทำกันดู และราศีสุดท้ายนะคะที่มีโอกาสที่จะมีโชครวยมหาเฮงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนนะคะต้องบอกเลยจะเด่นเรื่องงานจะเด่นเรื่องธุรกิจจะเด่นเรื่องความเฮงที่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือการงานความก้าวหน้าที่คุณคาดหวังไว้นะคะว่าจะดีมันจะดีมากๆแล้วคุณนะคะที่เกิดในราศีมีนจำคำพูดอาจารย์เจนไว้ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยทำทุกอย่างเป็นเหมือนก้าวแรกดีในเดือนมิถุนายนคุณมีเกณฑ์รวยเป็นเศรษฐีดังนั้นเดือนมิถุนายนเนี่ยเหมือนกับเป็นการสอบ final ในชีวิตของคุณ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นการตัดสินใจในเดือนมิถุนายนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจด้านธุรกิจ การตัดสินใจด้านการเงิน การตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนต่างๆ มันจะส่งผล ต่อเนื่องไปยังอนาคต ดังนั้นถ้าคุณศึกษาข้อมูลมาดีในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของธุรกิจ คุณมีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการเงิน คุณเป็นคนที่ทำทุกอย่างอย่างซื่อสัตย์โปร่งใส มันจะเป็นเดือนที่ปูทางให้คุณเนี่ยไปสู่อนาคตที่สดใสในขั้นในเรื่องของการร่ำรวยเป็นเศรษฐี ดังนั้นอยากให้ชาวราศีมีนเนี่ยซื่อสัตย์ต่อตัวคุณเองในเรื่องการเงิน ซื่อสัตย์ต่อคนรอบข้างในเรื่องของการเงิน และคุณนั้นจะมีโชคอย่างมหาศาลแบบที่คุณนั้นคาดคิดไม่ถึงกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็นเดือนแห่งก้าวแรกของการเริ่มต้นความรวยอย่างสวยงาม ดังนั้นถ้าคุณนะคะเริ่มต้นที่คิดและมองตัวเองในแง่บวก แล้วก็ใช้ทรัพยากรความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่มีต่อยอดปั้นเป็นก้อน เชื่อเหลือเกินค่ะว่าพีระมิดความร่ำรวยจะเป็นของชาวราศีมีนแน่นอน และเน้นสักนิดหนึ่งนะคะ ชาวราศีมีนถ้ามีโอกาสในเดือนมิถุนายนเนาะก็ทานอาหารมังสวิรัตินะคะ อาจจะทานเอ่ออาทิตย์ละหนึ่งมื้อก็ได้ หรือบางคนทานในวันพระก็ได้ อาหารมังสวิรัติคือทานนะคะ ไข่ทานนมได้เนาะ แต่เราไม่กินเนื้อสัตว์ หรือการทำบุญใส่บาตร หรือการทำสังฆทาน ก็เป็นการเพิ่มนะคะ บุญบารมี แสงสว่างแห่งบุญ ทำให้นะคะ ดึงดูดค่ะ การเงินการทองดึงดูดโอกาส และจะทำให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือสี่ราศีนะคะ ที่มีโอกาสมีโชคมหาเฮงในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดราศีที่เหลืออย่าพึ่งน้อยอกน้อยใจค่ะ เดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนของคุณ คุณอาจจะไม่มีโชคในเรื่องของความเฮงเรื่องของการเงิน แต่ไม่แน่เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีโชคในเรื่องของความรัก มีโชคในเรื่องของสุขภาพ หรือคุณอาจจะมีโชคในเรื่องของอื่นอย่างคาดไม่ถึงก็ได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ หากคุณท้อกับความไม่แน่นอนของชีวิต น้อยใจในโชคชะตา ไม่กล้าตัดสินใจ วางแผนการใช้ชีวิตไม่ได้ ให้อาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ เป็นผู้ช่วยให้คำแนะนำ และเปิดเผยดวงชะตาชีวิตให้กับคุณ พร้อมเผยเคล็ดลับ การทำบุญเสริมดวงเฉพาะบุคคล สนใจเปิดดวงแบบเจาะลึกทางโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด แปด ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ horohealjane